ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ โคตระดีใจมากเลยนะฮะ เพราะว่า บ้านผ่านแล้ว ก็คือว่า ผมนะฮะได้ทำการมาซื้อบ้านนะครับ ที่แถวย่านบางปะกงเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็ธนาคารอนุมัติแล้วครับ ก็เลยมาตรวจบ้านนะครับ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่าครับว่า รอบแรกเนี่ยเขาแก้เรียบร้อยหรือยังอะนะ ไปกันครับ
วันนี้นะคะเราก็มาตรวจบ้านกันนะคะ เป็นรอบที่2แล้วนะคะ หลังจากที่รอบที่1นะคะ เราก็ได้ทำการตรวจบ้านไปเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะทางโครงการก็เลยนัดให้เรามาทำการตรวจบ้านครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไป
พี่เขาพูดอย่างนี้
แล้วก็ จะเป็น ทำความสะอาดขอบอลูนะคะ เรียบร้อย แก้ไขรอยเปื้อนตรงเพดานหน้าบ้านเดี๋ยวเราดูตัวอย่างตรงนี้ค่ะ แก้ไขรอยเปื้อนตรงเพดานหน้าบ้าน อันนี้เฟิร์นไม่แน่ใจว่าเป็นรายการไหนอะค่ะคุณเปาจำไม่ค่อยได้แต่ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหม แต่ว่าช่างเหมือนช่างจะเก็บให้ทั้งเพดานเลยนะคะ เก็บให้หมดเลยด้านหน้าครับผม ถัดมาก็จะเป็นแก้ไขรอยร้าวนะคะ ตรงเพดานหน้าบ้านเหมือนกัน มันจะมีรอยเปื้อนแล้วก็รอยร้าวด้วยนะคะ แต่เก็บหมดแล้วนะคะ ลูกค้าเช็ครายละเอียดดูนะคะ แล้วก็ รายการที่9นะคะ จะเป็นแก้ไขผนังมีรอยเปื้อน บนห้องโถงค่ะ ครั้งที่แล้วเหมือนจะเป็นแถวๆนี้ไหมคะใช่ค่ะแถวๆนี้ จะมีรอยเปื้อน แก้ไขแล้วนะคะ แก้ไขรอยร้าวตรงรอยต่อแผ่นห้องโถงทั้งหมด ครั้งที่แล้วเหมือนจะมีรอยร้าวแถวๆรอยต่อแผ่น ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ รอยต่อแผ่นจะมี1 2 3 4 มุมนะคะ แต่แก้ไขหมดแล้วนะลูกค้าลองเช็ครายการนี้ดูเนาะโอเคนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแก้ไขแผ่นกระเบื้อง ห้องน้ำชั้นล่างร้าว กระเบื้องห้องน้ำชั้นล่างร้าวเหมือนจะเป็นแถวๆแบบไอ้พวกนี้ ยังไม่ได้แก้ ใช่ไหมคะ ยังร้าวอยู่เนาะ
ตามเข้าไป
อันนี้ก็จะเป็นรายการหนึ่งเนาะโอเคแล้วเฟิร์นวงไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นทำความสะอาดยาแนวขอบฝ้าห้องน้ำอันนี้คือ
อันนั้นยังไม่ได้เอาออก
ยาแนวด้านบนนะคะที่เป็นขอบฝ้านะคะรอบที่แล้วที่ว่าแบบมันไม่สนิทเนาะอันเนี้ยลูกค้าเช็คดูนะคะว่า
น่าจะได้
ไม่เป็นไร
สนิทแล้ว
ยังทำงานอยู่
นะคะ ประมาณนี้ แนวใส่มาเรียบร้อยแล้วก็ห้องน้ำติดกระจกแล้วนะคะลูกค้าคือห้องเลยนะคะติดแล้วเนาะ โอเค ถัดมาก็จะเป็น แก้ไขประตูหลังบ้านสีเลอะ แก้ไขประตูหลังบ้านสีเลอะ แก้แล้วนะคะเหมือนทาสีอยู่นะคะเนี่ย ค่ะตรงบ้านนะเขาทาสีค่ะ โอเคเดี๋ยวคนบอกรามแป๊บนึงค่ะราม
แล้วก็ตะปู
ไปแล้ว
ครับรามครับด้านนี้หน่อยค่ะ
ไปแล้ว ตะปูไปแล้ว
มันมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
นี่ไงความสูงก็นี่
เออ
หลังคาต้องอยู่นู่นนะบนคานนู้นน่ะสูงมากอ่ะเนี่ย
ถึงจะได้ดู
เนี่ย
ต้องบอกเขาเรื่อง ประ
ประตูนะคะ
ที่เอาก่อน
โอ้ ช่อง
อ๋ออันนี้เห็น
โอเคนะคะ
กลัว
ระวังประตูตีนะคะลูกค้า
ครับ
แก้ไขผนังตรงบันไดไม่เรียบและสีเลอะทั้งหมด
อันนี้จะไปข้างบนละ
อันนี้จะข้ามมาบนหลังคา
เข้าสู่ข้างบนแล้ว
เท้าตรงนี้เนาะ เดี๋ยวลูกค้าเช็คดูนะคะลูกค้าเช็ค
ตรงนี้ทำแล้ว
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้าแป๊บนึง
เดี๋ยวมันจะมีสีนิดหน่อยช่วงบ่ายผมเช็คให้
แก้ไขผนังตรงบันไดไม่เรียบและสีเลอะทั้งหมด เหมือนจะมีแบบพวกสีเปื้อนนะคะแล้วก็เป็นพวกรอยร้าวเล็ก
ผมว่าหมดแหละขนาดตรงนี้ผมติดไว้ยังทำแล้ว เนี่ยกำคนละเรื่องกับวันนั้นเลย เจ๋วเลย
มันมีเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่จบหน่อยเดี๋ยวจะได้เก็บวันนี้อีกทีหนึ่ง
อันนี้เหมือนบันไดขอโดเมื่อกี้
นิดนึงเนาะ
จึงหนึ่ง
อย่างที่คนบอกคุณเปานะคะก็คือตัวบ้านเราจะมีประกันให้1 ปีถ้าสมมุติว่าอยู่ไปเนี่ยพบว่าแบบสีเปื้อนสีเลอะอะไรเงี้ยสามารถแจ้งก่อนหมดประกันได้นะคะ
ลมดังนะ
ตัวเนี้ยเราแจ้งซ่อมในส่วนของตัวบ้านจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะถ้าเป็นโครงสร้างคานฐานราก
ผมไม่รู้ว่ามันดัง
ที่แรกมันดังที่
เสาเข็ม อยู่ที่5 ปีแต่ถ้าเป็นตัวบ้านทั้งหมดเลยค่ะรวมถึงรอยร้าวต่างๆนะคะอยู่ที่1 ปีนะคะหลังจากวันโอนเนาะ
โครงก็คือหมายถึงพวก คร่าวๆโครงสร้าง
ใช่ใช่ถ้าอยู่ไปแบบมีร้าวมีเปื้อนมีนู่นมีนี่มีนั่นเนี่ยแจ้งได้เลย
อ๋อ
แล้วก็
นี่ไม่น่าเลยที่บ่ายโมงเก่ง อะไรสอง
อ๋อรอยดินสอเดี๋ยวน้องลบให้อันนี้ไม่ได้ลงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้องเก็บเพิ่มให้
อ๋อนี่ไง ไอ้ตรงนี้มันคือห้อง
สวิตครับช่องสวิต
ใช่ใช่นี่ไงคะที่ว่าต้องให้ช่างเข้าไป
อ้าว ผมกำลังอยากถามเลยถ้าเราติดเน็ตเขาจะเข้าทางไหนอะพี่
นี่ป่ะ
เขาเข้ามาจากทางไหน
มีช่องสวิตอยู่ครับ
อ๋อเขาผมก็ว่าเขาจะเข้ามายังไงเพราะผมจะวางกล่องไว้ตรงนี้ไงกล่องเน็ตอ๋อนี่เข้านี่
ครับ
อ๋อแล้วมันจะออกมายังไง
ก็คือระบบแผงจะอยู่บล็อกนึงขึ้นช่องสวิตเข้าไปจะเจอเลยครับตรงนี้ ก็จะเป็นระบบ
เขาจะเจาะลงมานี่เหรอครับสมมุติว่าผมจะเอากล่องไอ้เราเตอร์วางเงี้ยอินเทอร์เน็ต
ถ้าเราเตอร์ ถ้าจะเจาะฝ้าเจาะได้ครับเจาะรูเล็กๆได้
ให้สายมันลงมาเสียบปึ๊กเงี้ย
ได้ เพราะว่ามันจะมีแผงกล่องรองรับอยู่
อืม ห้องน้ำเป็นไงฮะ
สำหรับรายการไอ้ตรงรอยร้าวอันนี้โอเคนะคะ รายการรอยร้าวสีเปื้อนตรงบันไดโอเคนะคะ โอเคนะ นิดนึงใช่ไหมคะ มอสคะ ช่วยดู ลามไปไหนอะ
มีอะไรอ่ะอะไรเพิ่มไหม
มีนะนิดเดียว
อ๋อก็คือเดี๋ยวมาแต้มเดี๋ยวมาแต้มพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่นะขาดได้ ได้นะ มอสบอกนะตรงนั้น ทีนี้เดี๋ยวมาแต้มวันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวให้ช่างเขาเก็บให้เลยเพราะว่าจะได้
ร้อนหนาว
นี่ต่อไป เท่ากับต่อไป ลูกค้าคะกาวของ EPC ติดเรียบร้อยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยยิงพื้นให้แล้วนะคะเรียบร้อย นะคะรอบที่แล้วที่ว่ามันจะ
เฮ้ย
เขาจำได้
แรก
ยึดยือใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ถัดมาจะเป็นรายการทำความสะอาดระเบียงค่ะ ทำความสะอาดระเบียงรอบห้องนอนหนึ่ง แล้วก็เก็บสีผนังห้องนอนหนึ่งค่ะลูกค้าเช็ครายการเลย ยังพบรอยร้าวอะไรตรงไหนไหมห้องนอนหนึ่ง
อันนี้เป็นยาแนว
ซิลิโคนครับผมเป็นซิลิโคน
รายการถัดไปจะเป็นประตูที่เลอะสีอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่เลอะแล้วนะคะ มันจะลบทินเนอร์ไปแล้ว ค่ะต่อไปเนาะ
รายการจบ
จิ้งจก ผนัง ก็จะมีแก้ไขนะคะผนังกระเบื้องเนี่ยค่ะที่เป็นยาแนวใหม่นะคะตรงนี้ยาแนวใหม่หมดเลยนะคะจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ห้องนอนหนึ่งนะคะ แก้ไขแล้วเนาะ แล้วก็พัดลมค่ะพัดลมระบายอากาศจำได้ไหมพัดลมระบายอากาศที่อยู่ทางด้านหน้าค่ะ
ค่ะ
คือตัวเนี้ย
โอ้โห
ตอนแรกเสียงดังนะคะแต่ว่าช่างแก้ไขแล้ว
สบาย ผ่านครับ <laughs> สบายก่อน
ตัวเนี้ยค่ะ
ได้
ตัวเนี้ยค่ะ ตัวเนี้ยที่มันเสียงดังตอนแรกคือดังอีอะไรทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็
ที่นอน
อ๋อ
วัดที่นอน
ที่นอนเนาะก็คือขอปลั๊กไฟเราเก็บให้แล้วนะคะ
อันนี้นิดนึง
อ่ะเดี๋ยวสีมาแต้ม
โอเค
ได้ไหม
เดี๋ยวเลื่อนกัน
มอสจำได้อยู่ปะ
เพราะว่ามันมี
ค่ะแต่ถ้าอยู่ไปอย่างเงี้ยค่ะคุณเปาถ้าสมมติอยู่ไปแล้วยังพบแบบรอยเล็กๆน้อยๆแบบเหมือนบางทีเราไปตรวจบ้างเงี้ยค่ะก็คือมันมีประกัน1 ปีนะ
ก็ยังบอกได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
คือเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
สอนวิธีแต้มไม่ใช่
คือแบบว่า ถ้าเป็นรายการเล็กๆน้อยๆเนี่ยรอเคลมพร้อมที่ว่ามันมีเกิดรอยร้าวอะไรเงี้ย
อืม
จะได้รอบเดียวไปเลยใช่
หลายๆรายการรวมกัน
มันก็จะนับตั้งแต่วันที่ส่งบ้านเลยใช่ไหมครับแล้วก็นับไป 365 วัน
ใช่ ใช่ค่ะ นับจากวันโอนค่ะนับวันโอนนับจาก
อ๋อ
หนึ่งปีครับ
วันโอน
21
ใช่นับจากวันโอนไปเลยค่ะ
ก็เท่ากับ21ปีหน้า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น ปลั๊กไฟเก็บแล้วนะคะ เท่ากับว่านี้ก็คือ อะไรอะ แต้มสีผนัง นอนหนึ่ง แล้วก็ แก้ไขขอบฝ้าห้องน้ำรวมนะคะรายการถัดไปรายการที่26นะคะ แก้ไขขอบฝ้านะลูกค้าก็คือรอบที่แล้วจะเหมือนขอบฝ้าจะเป็นแบบ เป็นช่องๆเพราะว่ายาแนวไม่สนิทบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะคุณปอเช็คดูนะคะแก้ไขเรียบร้อยเนาะ โอเคครับ ค่ะต่อไปก็จะเป็น ตู้เบเกอร์รอบที่แล้วมันจะเป็นช่องโหว่เห็นไหมคะอันเนี้ยยิงซิลิโคนขอบให้แล้วนะคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ เออพี่น้องทำไมเขาไม่เอาช่องมาไว้ข้างนอกอะพี่มันจะได้ง่าย
เออ
เขาไปซ่อนไว้ตรงนั้น
เป็นความสวยงามครับ
โอ้ โห
ถ้ามันอยู่ข้างนอกมันก็จะทำให้แบบว่าความสวยงามมันลดลงอะค่ะก็เลยเราต้องซ่อนไว้ข้างใน
แต่ว่าเราก็ถ้าเราจะทำพวกไอ้พวกกล่องอินเทอร์เน็ตมันก็ทำได้อยู่นะครับ
ได้ครับก็คือขึ้นช่างก็ขึ้น
ขึ้นจากนี่
ครับ
ส่วนมากติดตรงนี้เนาะเราเตอร์
เจาะเนี่ย
สมมติเริ่มต้นก็จะเข้าจากหน้าบ้านนะพี่นะเข้ามา
ปกติบางทีมันจะมีช่องสายไฟบางทีเขาก็อาจจะแบบออกมานี่เจาะตู้
ใช่ใช่
ออกมาแต่ถ้า ไม่อยากเจาะเสียหายอะไรเงี้ยก็เจาะฝ้าได้ครับมันไม่
อืมแล้วมัน
นิดนึง
ครับ
โอเค ถัดมานะคะทำความสะอาดปลั๊กที่เลอะทำแล้วเนาะแล้วก็เก็บขอบซิลิโคนประตูค่ะห้องนอน2นี่ค่ะห้องนอน2จะอยู่ทางนี้เนาะก็คือเหมือนจะเก็บขอบตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เนาะ
อ๋อถ้าเราลูบสูงอย่างนี้มันจะสากไหม
ก็คืออีซิลิโคนขอบเนี่ยค่ะที่ว่า
มันจะเป็นเหมือนสะดุด
ลูกค้าดูนะคะ
รู้ว่าถ้าลูบอย่างนี้
นี่เนาะที่ว่าไม่เรียบร้อยพวกนี้นะคะอันนี้ช่างแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ โอเค
ตรงนี้โดนน้ำโดนอะไรได้ครับ
มันคือด้านบน
ใช่
แล้วก็ แก้ไขสีเลอะ
ดูจากรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าทำมาเพื่อแก้ลามิเนตโดยเฉพาะเลย
ใช่
จะทนกว่า
ตัวแทนอย่างดีเลย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นห้องนี้ก็จะไม่มีรายการอะไรนะคะก็จะมีห้อง3ค่ะห้องนอน3
ห้องนอนสาม
ค่ะห้องนอน3อยู่ด้านนี้นะ
แอร์แทบจะวางไม่ได้เลย
ห้องนอน3จะเป็นสีเลอะค่ะแต่คือเราเก็บให้ทั้งหมดเลยค่ะเก็บใหม่ทั้งหมดเลยเนาะก็คือแบบนี้ตรงนี้ได้เลยเราเก็บทั้งหมดค่ะทุกชั้น
ง่ายจัง
มันจะเป็นสีเลอะ
รู้ได้ไง
นะคะเรียบร้อย บันไดสีเปื้อนแก้แล้วเนี่ยค่ะห้องนี้คือเก็บทั้งหมดเลยค่ะ
3.5
วัดด้วย ห้องนี้น่าจะ12,000ก็น่าจะพอนะห้องนี้มันเล็ก เท่าไหร่คะคุณเปากว้างเท่าไหร่
กว้างผมว่า9,000ก็พอแล้ว เพราะว่ามันลงมาแค่นี้
9,000 เพราะว่าถ้าเป็นแบบ4x4เนาะอันนี้ 4x4 ถ้าตามหลักแล้วมันใช้ประมาณ 12,000
13,000อ๋อ 12,000
12,000 12,000ถ้า 4x4 นะ
ก็คือแบบเย็นฉ่ำเลยถ้าอย่างนั้น
เรียนฉ่ำคือกำลังคือถ้าเราใช้แอร์ที่มันเกินไป
3.5 ได้
BTU สูงเกินไปมันก็จะกินไฟ
เนี่ย จากตรงเนี้ย จากนู่นไปโน่นอ่ะ
ง่ายๆ
จะเอาตรงไหนจะเอาตรงนั้นเหรอ
เนี่ยเอาลองวัดจากนี่ไปนู่น
เดี๋ยวบันทึกที่
หมายถึงความยาวเหรอ
เออ
ความยาวมันก็ต้องเท่าไหร่5ป่ะ
3.5
3.5มันจะตามนี้ตากว้าง
อ่ะ
แล้วหน้าตายาวเท่าไหร่5เหรอ
นี่3.5ไว้
ไม่ใช่หมายถึงว่าความยาวกับความกว้างมันต่างกันนะ
3.5 ฟุตนะ 3.5 ฟุตดิ
จะนอนยังไงความยาวแค่นั้นอ๋อหัวมาทางเนี้ยเหรอ
เนี่ย เออเอาหัวมาทางเนี้ยเอาเท้ามาทาง
อ๋องั้นก็ได้แหละ น่าจะได้
ตรงนี้เขาจะมีพื้นที่เฉยๆนะ
แต่ปลั๊กจะไม่ได้ใช้เลยนะ จะเสียปลั๊กไปเลยเพราะมาปิดปึ้งเลย
ก็
ใช้ปลั๊กตูดแทนเหรอ
ไปบ้านมาได้เยอะแยะ
ปลั๊กเยอะอยู่ครับผมติด
อ๋อเขาให้แบบเต็มที่
เยอะ ความเยอะ
อ่ะแล้วก็ข้างล่าง
แล้วก็จะมีสายฉีดชำระค่ะสายฉีดชำระที่ว่ารอบที่แล้วรั่วอันนี้แก้แล้ว
อ๋อที่รั่ว รั่วห้องนี้เลย
ห้องนี้ค่ะ
ไม่ได้
แก้เรียบร้อยนะคะ
ไม่ไหลละ
โห ฝักบัวค่ะ
หืม เช็คกับบัวอีกเหรอ นี่เขาทำไว้เครื่องทำอุ่นด้วยนะ
อ๋อ ไม่เห็นแล้ว ตรงนี้คือรอยแผล ใช่ไหม
อืมเรียบร้อย ดูการหยด หยดเองเหรอ
นะคะออกมา
นี่เขาทานอยู่นะ
โอเค อันนี้สำหรับรายการตรวจบ้านเรียบร้อยนะคะ
ครับ
ก็คืออย่างที่เฟิร์นบอกนะคะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวจะให้ช่างเข้าดำเนินการแก้ไขได้เลยนะคะสำหรับ3รายการ อันดับแรกก็คือลบรอยดินสอเนาะที่ช่างเขาเพิ่มให้
ครับ
นะคะ แล้วก็จะ อันดับต่อไปก็จะเป็นสีเลอะตรงบันไดนิดนึงตรงนี้ค่ะ
อ่า
ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็อันดับ2ก็จะเป็นแต้มสีตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่เนาะ3อันแค่นี้เลยเดี๋ยวนี้ช่างทำจบนะคะ อันนี้รายการเรียบร้อยนะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นจะรบกวนคุณเปาเซ็นรับบ้านได้เลยนะคะ
มันเป็นรอยนี่
อ๋อไม่สีเฉยๆครับ
ถ้าเกิดอยู่ไปอย่างที่บอกถ้ามีรอยร้าวอะไรก็แจ้งผ่าน มันจะเดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหมครับ
วันโอนอ่ะวันโอนเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเจ้าหน้าที่จะแนะนำเรื่องระบบปันใจแอปพลิเคชันส่วนกลางของเราอะค่ะว่าลูกค้าจะต้องใช้งานยังไง หลังจากนี้ประมาณ1เดือนจะถึงจะ แจ้งซ่อมในระบบปันใจได้ เพราะว่าเราจะต้องแอดข้อมูลลูกค้าเข้าไปในระบบก่อนนะคะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะตรงนั้นเลย โอเค ครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะเราล็อกประตูหมดแล้วเนาะเผื่อฝนตก
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นมาเก็บงานอยู่เดี๋ยวผมไล่ปิด
แล้วอย่างมันไอ้รูระบายแบบเนี้ยถ้าเราเปิดแอร์เงี้ย มันออก
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผล
อ๋อไม่มีผลขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผม แค่เอาไว้แค่เวลาอากาศมันปิดเราปิดประตูอะไรเงี้ยไม่ให้มันดันฝ้าเฉยๆครับ
จ้ะ
เขาทำไว้เพื่อ อ๋อ ไว้
ทูเวครับผม
ตัดไปเลยก็ได้นะหรือว่าช่างจะเข้ามา
อ๋อ
โอเค
เอาทีนี้แหละอยู่ตรงนี้
อันนี้แพลนเข้าอยู่วันไหนคะเนี่ยคุณเปา
ถ้าแบบว่าเป็นทางการเลยผมคงอยู่นู่นปีหน้านะครับเพราะว่าลูกยังเรียนยังไม่จบเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับแต่ว่าจะเข้ามาเรื่อยๆก็อยู่ต่อเติมอะไรพวกนี้ครับเนี่ยผมว่าอะไรจะถามต่อเลยว่า
ไป อ๋อ ค่ะตรงโอเค
ติด ติดผ้าม่านไอ้มุ้งลวดอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมา
ค่ะ ก็คือหลังไอ้ส่วนของโปรโมชั่นเนาะก็จะเป็นเรื่องของผ้าม่านเหล็กดัดมุ้งลวดนะคะเราจะติดให้ลูกค้าเนี่ยประมาณ30วันทำการหลังจากที่ทำการโอนนะคะ
อืม
นี่ก็คือ
ก็คือจะบอกเขาว่าข้างหลังเนี่ยไม่ต้องติด
อ๋อ
ก็คือแบบวาง
ทำไมคะ
คือ
ลงไปเลย
คือจะต่อเติมเป็นห้องอะค่ะ
เดี๋ยวผมจะแก้แบบต่อเติมไปเป็นห้องข้างหลังครับ แล้วม่านที่ถ้าเกิดว่าม่านเขาติดเลยเนี่ย มันกลายเป็นว่าลูกที่อยู่ข้างนู้นก็จะไม่ได้ใช้อะเดี๋ยวผมจะไปติดข้างนอกครับ
คือถ้าตัวนี้ทางลูกค้าสามารถถอดเป็นอะไรได้ครับ
ใช่ใช่เข้าใจครับ แต่ว่ากลัวเขาติดม่านเลยไงถ้าเขาติดเลยผมก็ต้องมาแก้ตรงนี้ก็ต้องเป็นรูอีก
อ๋อ
ก็เลยจะเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ให้ช่างต่อเติมติดให้ก็ได้ครับ
แต่คือตรงเนี้ยมันจะ คือคุณเปาจะเอาผนังออกเหรอคะหรือว่าไง
ไม่เชิงครับเอาตัวเนี้ยออกบิด
ไม่ได้เอาใช่ไหม
สลับกันนะคะไอ
สลับข้างครับ
เอาไอ้เนี่ยไปอยู่
ไปอยู่ฝั่งนู้น
ข้างนอกอะค่ะ
ได้
ได้เนาะ
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียก precast มาตั้งแต่โรงงานตัวเนี้ยมันแค่มาทีหลัง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมว่าถอดไม่มีผลแค่เปลี่ยนได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เปลี่ยนด้านได้ครับไม่มีปัญหา
แค่
ไม่
ถ้าอย่างนั้นจะได้อาจจะได้
ได้เจาะอะไรเพิ่มนะ
remark ไว้ว่าก็คือ
ตรงนี้ไม่ต้องติด
ทั้งผ้าม่านทั้งเหล็กดัดเนาะ
ใช่มุ้งลวดเหล็กดัดเข้ามาไม่ต้องติดเลยครับ
โอเค
ของ
มุ้งลวด
ตรงนี้
เหล็กดัด
ประมาณเดี๋ยวเขาติดทีหลัง
ผ้าม่าน งดติด บานอลู
อ๋อเนี่ยเหรอครับเขาเรียก
ใช่บานอลูหลังบ้านเนาะ
คุณเฟิร์นแล้วเราเลือกจุดได้ไหมครับว่าให้เขาจุดไหน ผมเห็นเขาชอบไปติดครึ่งครึ่งกลางๆอะแบบว่า ไปอยู่ซะตรงนี้อย่างเงี้ย แล้วพอจะติดแอร์แอร์มันก็ต้องพุ่งขึ้นไปอีกมันลำบาก
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะ ช่างของ
ผ้าม่าน่
ที ผ้าม่านเหล็กดัดเนี่ยก็คือเขาจะดิวกับโครงการมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่เปิดโครงการเลยค่ะเขาก็จะติดตาม step แล้วก็ตามสเปคที่เขาทำเลย
ตามสเปคที่เขาทำมาแล้ว
เพราะว่าฝั่งนี้
ใช่ค่ะ เป็นสเปค
ติดแอร์น่าจะฝั่งนี้ครับ
อ๋อ นี่
ครับผมบล็อกแอร์
ใช่บอกแอร์ตรงนี้
ผมกะจะวางนี่แล้วก็ให้มันไปทางนู้น
แต่ถ้าเกิด
อันนี้หมายถึงแอร์ข้างล่างอะแต่คงจะไม่ติดตอนเนี้ย
แต่ถ้าเกิดว่า
แต่ว่ามันต้องเดินท่อสายไฟ
มันติดเต้าดีกว่า
อ่า
มา
ไม่เป็นไร
มีเต้าตรงเนี้ยมันจะโอเคกว่าที่เราวางไว้ให้ก็คือปกติอะโซนนี้จะเป็นโซนรับแขก
แล้วอย่างไอตัวคัทเอาท์ที่ให้มานี่ ถ้าตรงนู้นกับตรงนี้คือตัวเดียวกันเหรอครับ
ครับผม
คัทเอาท์ที่ว่า
ครับ
อืม อย่างนี้ถ้าลูกอยู่ข้างหลังถ้าใช้อันนั้นไปแล้วก็แสดงว่าใช้สิทธิ์ไปแล้ว
ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ทั้งหมดเลย
แล้วตรงนี้แหละครับอ๋อใช้คัทเอาท์ร่วมกันเลย
ใช่
โอเค
เอาโครงการได้
ผมจะได้ให้คุณเฟิร์นทวนเอกสารให้อีกทีเพราะเราเป็นหมอมาด้วย
อ๋อทวนเอกสาร
เอกสารที่จะไปวันโอนวันอะไรอะครับพวกการตกลงห้องอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ ขอกินยา
ได้เลยค่ะมอส แต่ให้ช่างเขาตก
ประตูไงแม่ที่เขาติดคือประตู
ใช่ใช่ประ
คือเขาติดประตูเราไว้
ตู
อยู่ได้นะป้าทำงานสูง
เป็นห้อง
เอาอยู่เลยเนี่ยอยู่
เก็บของ
มันห้องเก็บของนี่ก็จะอยู่เลย
แต่ป้าจะอยู่ทำไม โอเค
จะเอาไปห้องที่ทำงานอยู่นู่นเลย
คุณแม่ทำอะไรนะเกี่ยวกับงานตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ประดิษฐ์อะไรเงี้ยเหรอ
ประดิษฐ์ใช่ทำหมวกทำอะไร
ก็ทำก็
ใช่ค่ะ
เฮ้ยก็พอกันแหละตัว พอกันเลย เออก็พอกันความยาวอ่ะก็500 5 เมตรอ่ะ เพราะนี่มันสุดไปนี่แล้วอ่ะ ไม่หนีกันเยอะเลย ไม่ได้แบบโอ้โหต่างกันจนเนี่ย ไม่น่าป้าอะไรนะป้าเล็กลำไพอะไรถึงบอกว่าหน้าบ้านกว้างนะเนี่ยเขาว่า
ป้าจะไปซื้ออะไรปั๊มน้ำมัน
ซื้อ
ซื้อ
เออคุณเฟิร์นโครงการไม่มีกิ่งเนาะผมเพิ่งสังเกต เขาไม่มีกิ่งให้
อ๋อกิ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ให้ตอนโอนเสร็จแล้วเขาจะเป็นอันนี้ค่ะเป็นกิ่งไวเลสค่ะลูกค้า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย
ผมอุตส่าห์ดีใจไม่มี
เปิดยังไงอ๋อต้องใช้กุญแจเปิดเหรอคะใช่ค่ะจะมีกุญแจเปิดอันนี้ค่ะ ก็คือเผื่อบางทีอะเนาะ ก็คือ จดหมายเนี่ยมันก็เหมือนเอกสารสำคัญของลูกค้าแหละเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องรัดกุมนิดนึง